โอเคครับสวัสดีผมโบ๊ทเกมทีวีวันนี้อยู่ เกม Minecraft ในนี้ครั้งนะครับก็ตอนวันที่แล้วหรือเปล่า รู้สึกมี skin แล้วช่องเถอะ เห็นนั่นไงแล้ว มีรักกันอยู่ ต้องกด F5 ดู ตัวเลยนะครับ มาเทียมจะมีรักตัว ยังไม่อยากเดินโอ้โห โอ้โหขนาดนี้กันเลยอ่ะ ยังไม่ได้โยนอะไรให้ รู้สึกมีความรัก อยากเห็นตัวข้างใน ยัง ครับยัง แต่ฝั่งตรงโน้นล่ะ ฝั่งตรงนี้ฝั่งตรงโน้นค่อยๆเดิน ยัง ช่างมันแล้วกัน เอาว่า ช่างมันแล้วกันอันนี้ธนูผมก็ได้ไปซ่อมมาแล้ว Looting Power 2ก็ยังไม่ OP เท่าไหร่ เดี๋ยวรอก่อนตรงนู้นก็จะเป็นที่ตกปลาผมเอาไว้ ทำไว้เล่นๆแหละ ทำไว้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ก็ได้ ทำไว้เล่นๆไปงั้นแหละมั้ง ตรงนู้นฟาร์มแกะต้นไม้ยังไม่ตัด ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนมากเท่าไหร่ หรือเราควรที่จะไป ทำ Nether Ring หรือเปล่า เราต้องไปขุด Nether Ring อันเก่าทิ้ง เอาไปแช็คมาด้วย ครั้งก่อนผมลืมไปแช็คใช่ผมจำได้ ครั้งก่อน ที่ทำ Nether Ring ไปครั้งก่อนผมลืมเอาไปแช็คไปเอาไปด้วย ไปแช็ค เครื่องมืออยู่ตรงนี้ หรือว่าผมจะกะว่าจะ คือตอนนี้ Blaze Powder ผมมีแล้วไงผมเหลือแค่ Ender Pearl ผมยังไม่เจอไอ้ Enderman เลย ไม่ค่อยจะเข้าเล่นเท่าไหร่ขอโทษทีแล้วกัน ช่วงนี้ค่อนข้างติด อะไร advance เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเวอร์ชันใหม่เขาจะ add เรื่องระบบอะไรมาหรือเปล่า นี่ Nether อ๋อมี achievement ใน Nether อ๋อ มี advancement ใน Nether มันไปทางไหนนะ ทางนู้นใช่ไหม เดี๋ยวรู้สึกจะไปทางนี้นะครับ ต้องเดินระวังนิดนึง เวลมีสักโคตรเยอะเลย น่ากลัว ก็ตกปลาได้มาทั้งนั้นอ่ะ อันนี้ Nether Link อันนี้เราไปถูกที่แล้วแต่เหลืออีกที่หนึ่งมันต้องลงไปในดินมันต้องไปสร้าง ใน ดินเออ ไม่เอาสิยูไม่เอา เอาจริงธนูผมไม่ค่อยอยากได้ mending เท่าไหร่นะจริงๆผมอยากได้ infinity มากกว่า mending มีไปเท่านั้นนะ ตายไหมมันลงมาทางไหนวะ ผมจำไม่ได้ทางนี้เหรอ จำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ไม่ได้มาแตะนานตรงนี้ผมก็เดี๋ยว ไอ้หนู ใจเย็น หาทางลงอยู่ นี่วะ ถ้าลงไปแล้วไม่ใช่อะ ถ้าเกิดมันไม่ต้องลงอะมันอยู่ข้างบน ก็อาจจะอยู่ข้างบน ทำ Nether Link ไว้ตรงไหนวะเฮ้ยทางนี้มันเหมือนเป็นทางคนขึ้นแปลกๆนั่นไง เดี๋ยวเราไปอยู่อะไรตรงประตู Nether แล้วนะ โอ้โห มองไม่เห็นอีก ลงมา โอ้โห อุ้ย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  โถ่ นี่พูดเลยความแม่นของพี่นะ เก่งมาก ใจเย็นอย่าเพิ่งโง่ เดี๋ยว ไม่เอา ไม่ อย่ากูขอร้องกูไม่อยาก ตกตาย เดี๋ยวกูมีของดีอยู่ อย่าใจเย็น แล้วมันตายออกมา มันเดี๋ยว โอเค แล้วแก๊สเทียมไม่ดรอปอะไรล่ะ อ๋อนี่อยู่นี่ ไม่ว่าจะไม่ดรอปให้ อย่านะโอเค เดี๋ยวเราเข้าใจตรงกัน เดี๋ยวผมจะไปทำลายประตู Nether ของอีกฝั่ง แล้วกัน ตอนนี้ ผมว่าจะยังไม่ต้องคืน แค่เนี่ยมันขึ้นมาข้างนอก แล้วรู้สึกใจติ End Portal อยู่ตรงนี้ออกไป ทำมันก่อนแล้วกันผมจะทุบตรงนี้ก่อน ย้าย End Portal What the fuck เมาส์ดับ โอเคขุดเสร็จแล้ว เอาว่าตรงนี้เหลือไว้อย่างนี้แล้วกัน เก็บขุดละ เดินเลยรูมาด้วยว่ะ ต้องถังหน้าตรงนี้ออกให้หมด What the fuck มีเสียงขึ้นมาด้วย กดลงไปแล้วกัน ลองดูขวานเทพดู ตัวอะไร มันอยู่ลึกมากเลยนะดีเอ็น ขอโทษ นี่เดี๋ยว ค่อนข้างลึกในระดับหนึ่ง ไป มอสเดี๋ยวนะตรงนี้มีกล่อง บอนเนอร์มันมีก่อน มันเยอะอย่างเงี้ยซอมบี้ บอกให้หน่อยได้ไหม โอ้ย เกลียดมันมากเลย ไปแล้วแบบ ตรงนี้เรายังไม่ได้มาสำรวจแถวๆตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหมันติดกันเลยเนี่ย สวย ทั้งมันแล้วกันตรงนี้ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนละคลิปกันเลย โอ้โห ได้นี้ เดี๋ยวเปิด ไม่ต้องคุยกับกูไม่ต้องคุยกับกู อะไร ทรายอะไรอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้น้ำเลยเหรอ น้ำใต้ทะเลลึก อะไร ปล่อยไปแล้วกัน มันว่าช่างแม่ง หา นี่ก่อน หาตรงดิเอ็นก่อนผมจำไม่ได้แล้วมันอยู่ทางไหน ผมจำไม่ได้จริงจังนะ อุ้ย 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 อันนี้มันสองกล่องใหม่เหรอ ไม่รู้อ่ะผมว่าผมยังสำรวจไม่ครบแล้วนะ มันค่อนข้างกว้าง ผมจำโอ้โหนะพูดอะ ผมจำทางไม่ได้ผมขอโทษ ขอโทษจำทางไม่ได้ Shut up Shut up ผมจำทางไม่ได้จริงๆจังแล้วแหละ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ไปทางไหนวะ เดี๋ยวจำทางไม่ได้ จำทางไม่ได้ โอ้ไม่นะข่าว ให้บอกฉันได้หรือเปล่า ว่ามันอยู่ทางไหนตรงนี้ Y อะไร Y 9โอ้โห 9ถ้าเกิดมีเพชรอยู่ในทางนี้แล้วถูกอาบดอนไม้ทับแล้วมัน จะโคตรเจ็บปวดอ่ะ ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆข้างบนอ่ะมันไม่น่าลึกขนาดนี้หรอก ผมเชื่อ ผมว่ามันก็อยู่ข้างบนอ่ะผมว่าไม่อยู่แถวนี้หรอก มันเซนส์มันคือเซนส์ จำไม่ได้นะไม่ได้มาเล่นนานมันทางไหนวะ ทางนู้นเหรอ ว่าจะทำแม็ก mark ทางให้มันดูดีๆนะ ผมก็ จนเราก็ลืม mark ทางไว้ ทางไหนวะ โอ๊ย ลืมจริงนะเนี่ยนี่ผมจริงจังนะเนี่ย หรือมันทางข้างหลังเลยวะ ข้างหลังนั่น ทางเรามาใช่ไหม ตรงนี้หรอวะ ลงมาปุ๊บเจอเลยปะ ตรงนี้ทางเรามาซึ่งมันมืดแล้วปล่อยไป อยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ จำไม่ได้ ผมไม่เคยจะจำอะไรได้ ช้าช้า เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้สลามช้างเหรอ เดี๋ยว เฮ้ยสลามช้าง What เฮ้ย เดี๋ยวซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้ มึงออกไปก่อนสลาม ขอเคลียร์กับตัวนู้นก่อนได้ไหม ดาวเวลูติ้ง โอเค โอ้ตอนนี้สลามช้างเหรอ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ประเทศเราไม่ได้มาหาสลามช้าง ทางไหนวะ ตอนนี้ FPS ก็พอใช้ได้นะ แต่มันก็รู้สึก หลักๆนิดนึงเวลาไปหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หรือบางทีที่วิ่งอะไร อ๋อ เจอแล้ว โอ้โห เหลือ5 อัน ตามเดิม นี่ตรงนี้ วิ่งหาซะทั่วเลยเดี๋ยวละ โอ้ยแหลกแป๊บนึงโอเค ปึ๊บปึ๊บหวังว่าจะไปโผล่ใน Nether นะครับ โอเคเราจะได้มาง่ายๆหน่อย ไม่ต้องมาหลงทางนั้น ที่เดิม หรือเปล่า ไม่ใช่ที่เดิม ได้ โอเคถือว่า success ภารกิจนี้ถือว่า success แต่ว่าผมต้องรีบกลับบ้านก่อนผมไม่อยากจะปรับเป็น peaceful แล้ว มันช่างโหดร้ายพวกนี้มันโหดร้ายมากผมไม่อยากจะปรับเป็น peaceful แล้ว อย่าตกนะ เรามีขวานอยู่แต่ได้ขวานมากที่สุดกับเลเวลเนี่ย มันเป็นบั๊กอะไรวะ ไปตายนะ โอ้โหไม่น่ารอด มาถึงมันลงไปอีกชั้นหนึ่งนะ ดูจากลักษณะแล้วไม่น่ารอด อาจจะตกไปกระแทกพื้นตาย โอ้ว้าวว้าวว้าว โอเคภารกิจย้าย Nether Link เสร็จแล้วเหลือทำอะไรดี ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เรียนนี่ไปตกปลากันมา จึ๊บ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  ผมไม่รู้จะมีโปรเจกต์ทำอะไรอ่ะอยากจะไปค่ายเดอร์ดราก้อนมากสร้างบ้านก็ขี้เกียจสร้าง จะอยู่บ้านอย่างนี้ไปเลยก็ได้ อยากสร้างที่เป็นแบบที่เก็บของดีๆสักอันหนึ่ง ก็จะดีมากเลยนะ เงินชาร์จอะไรบ้าง ผมจำไม่ได้อ๋อมี efficiency อันนี้ก็จะการตกปลาสินะ ผมว่าผมจะเอาใส่อะไรดีวะเนี่ย ผมว่าผมจะเอา sweeping edge rune นะ เอา sweeping edge ดีกว่า น่าจะดูดีที่สุดแล้ว efficiency เนี่ยผมได้มาจากตกปลาผมไม่สามารถใช้ได้อะ คือแบบ ก็เสียใจอะมันใส่ร่วมกัน แต่ถ้าชุดเหล็กอันนี้ผมแตกแล้วผมอาจจะใส่ชุดเพชร มันลามเลยก็ได้นะ ไม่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 อย่าใส่ชุดพี่ผม ผมจะมาใส่อย่างนี้ ปึ๊บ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  พวกของพวกนี้มัน ดิสโตอีกแล้ว ยังไม่ได้ใช้เลย เอาเป็นว่าเราไปดู NPC กันแล้วกัน นั่นนั่นแน่ นั่นนั่นแน่ จ้าเอ๋สวัสดีลูกน้อยอยู่ไหนเนี่ย ไหนลูกอ่ะไหนลูก ไหน เฮ้ยเดี๋ยวมันโยนขนมปังให้กันแล้ว เมื่อกี้ ผมให้ข้าวไปแล้วมันก็โยนใส่ให้กัน อยากเห็นแล้วลูก เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวอะไรตัวม่วงไอ้ม่วงเอ้ย ไม่อยากได้อยากได้ไลบเรียน ที่ผมมี2ตัวเลยนะใช่ไหมเป็นไลบเรียนใช่ไหม ผมน่าจะทำลูกกันนะ ผมจำไม่ได้แล้วแม่งแรกอะไรอ๋อดิสไลเดอร์3อย่างแรกไม่สุดด้วยนะ ผมจะทำให้มันแรกสุด สุดแล้วใช่ไหม Smite V V Protect 3 Smite V Smite IV สิไม่ใช่ Smite V ผมไม่ทำให้อีกตัวนึงมันแรกสุดก่อนแล้วกัน ผมอยากรู้ว่ามันได้อะไร เล่นไปเรื่อยเปื่อยก่อน คลิปนี้มันเป็นคลิปที่เรื่อยเปื่อยมากไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ค่อนข้างเรื่อยเปื่อยเลยจะอยู่ไหนวะ เดี๋ยว จะมาล่ออยู่ไหนวะ What มันล่อหมดแล้วล่ะ หมดดื้อๆอย่างนี้เลยล่ะ What ใช้ไปทำอะไรหมดแล้ววะเนี่ย ไปแลกใหม่ก็ได้วะ เอาเดี๋ยวผมไปเอาเนื้อซอมบี้ข้างล่างแบบ มันค่อนข้างที่จะเกิดเยอะพอสมควร จะลองปฏิบัติการหาเพชรขั้นเด็ดขาดดู บ้างไหม แบบขุดเป็นแบบ ห้องโถงเลยเผื่อจะเจอสลามบ้าง แต่ผมก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นก็ได้ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ โอเคลงมา เอก็พอที่จะลื่นไหลอยู่บางทีมันก็ไม่ลื่นไหล อันนี้สลามช้างแน่ อันนี้ โอเค นี่เราปิดไฟแล้วใช่ไหม หันขึ้นหมายถึงปิดไฟใช่ไหม เออใช่ถูกต้อง ถูกต้องไหมครับ ปึ๊บ ว้าว นี่ขนาดไม่มามันก็ยังสปอนแล้ว นี่คือของมันได้จากซอมบี้ เดี๋ยวเถอะถ้าได้ฟาร์มเรื่องนี้ขอดูหน่อยสิ มันรีใหม่หมดเลยว่ะ นี่ช่างแม่งแล้วกัน เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ควรจะทำไงกับมัน กดนี้แล้วก็ตี แล้วก็รอรับของ รอรับ XP XP ค่อนข้างที่จะได้เยอะอยู่นะโอ้มีไก่ด้วยว้าวขอบคุณครับ ไม่น่าจะนี่หรอก แต่ก็เอาไปก่อนแล้วกัน มาเพิ่มอีกแล้ว แต่ยืน AFK ทั้งวันก็ได้อะเอาจริงพูดเลย จะได้ AFK อะ ยิ่งถ้ามีดาบ mending ด้วยนะ สบาย แต่ปัญหาคือไม่มีไง ปัญหาคือไม่มี โอ้โหแล้วเอาดาบมาจากไหนวะ โอ้โหเราไปเอาดาบมาจากไหนมา ก็ประมาณนี้อีกสักนิดแล้วกัน เดี๋ยวผมขึ้นไปปิดไฟก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ลงมาเยอะกว่านี้ ถ้าไม่ปิดไฟส่วนใหญ่ผมจะโลภมากแบบนี่มาอีกแล้วว่ะขอสักหน่อยแล้วกัน นะโอเคประมาณนั้นแหละ โอเคตีมัน เป็น damage เดี๋ยวยังไม่ตายกันอีกป่ะ ตายไปหมดแล้ว25ก็พอได้นะฟาร์มซอมบี้อันนี้ก็ถือว่า success ไปขึ้นดีกว่า เดี๋ยวมันจะโลภมากไปกว่านี้ ผมต้องสอนเลยนะทำฟาร์มซอมบี้ เพราะผมเหมือนจะเคย ทำให้ดูแล้ว ช่างมันละ ในโอซอยวอลมอดแพ็กที่ผมไปเจอฟาร์มซอมบี้ใต้บ้านมา ก็ถือว่าผมจะทำให้ดูแล้วล่ะ นะ อันนี้ก็ระบบคล้ายๆกันคล้ายๆกันมากๆเลยหรือเปล่า น่าจะคล้ายๆอยู่ต้นไม้เดี๋ยวค่อยตัดที่หลังมาละ เอาเราจะเข้ามาทำไมวะเราจะไปแลกของ NPC โอ้ผมไปละ สมองผมนอนน้อยผมขอโทษ เยอะเด้อมีความรักกันหรือเปล่า ไม่มีโอเค เราปลอดภัย ปลอดภัย เราปลอดภัย ปึ๊บ ตรงนี้สุดแล้ว ไหนเลย แม่งรับซื้อเนื้อเน่าถูกที่สุดตัวนี้ ซึ่งแม่งเสือกตัน เราต้อง มารับซื้อตัวนี้ก่อน ปล่อยแม่งไปแล้วกันผมดูแล้วว่าผมเอา emerald ไปไหนหมดอ๋อผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ ใช้สี่เลยล่ะ ผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ว่าผมเอา emerald ไปไหนหมดผมเอาไป ซื้อ ender pearl จาก NPC หมดแล้วนี่ว่า ขี้เกียจไปหา Enderman What the fuck ลืม โอ้แล้ว ผมว่าถ้าดาบนี้พังผมจะทำดาบเพชรแล้ว ใช้ดาบเพชรนี่ไง ender pearl 3อัน ชัดเลย emerald 15 เม็ดกูไปละ เราต้องเอาสมุดไปแลก สมุดมีอยู่3อันเองล่ะ เดี๋ยวไม่จริง ไม่เชื่อไม่เชื่อมันจะมีอยู่13อัน เฮ้ยมันมีอยู่3อันอยู่5เองล่ะ ไม่เชื่อ มันต้องมีเยอะกว่านี้ หนังวัวก็มี วัวหาอะไร ทีนี้เขารีบแก้บั๊กให้ 9อันเนี่ยมันก็พอแลกแล้ววะ achievement นี่ก็ขึ้นมาจังเลย ไอ้ tutorial เนี่ยมันปิดได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าปิดได้ก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามันปิดได้หรือเปล่า ขอแลกด้วยนะครับ ตรงไหนเอ่ย ตรงนั้นถูกมากเลยนะ แลกตรงนี้เพื่อที่จะให้มันปลดล็อก ปลดล็อกยัง ปลดล็อกแล้ว รู้สึกจะเป็นกระจกก่อน ต้องแลกกระจก รู้สึกไม่ค่อยอยากแลกเท่าไหร่ อันสุดท้าย ว้าว โอ้โห โคตรแพง แพงเหรอ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวก็โอเค ไปไป แพงจังวะ ผมว่าผมจะให้มันเป็นอิสระ ผมไม่อยากจะขังไว้ละ ขังไว้มันก็ไม่สนใจมาคอมนานทีนานๆที่จะเห็น มีประตูไม่มีประตูมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย หัวใจปึ้งปังปึ้งปังเข้าไปแป๊บเดียวแม่ง เหมือนหมดอารมณ์อ่ะ เหมือนหมดอารมณ์ หมดอารมณ์ โยนขนมปังให้กันอีก ขอไปอยู่ใกล้ๆได้ไหมจะได้ขนมปัง <laughs> ไปด้วยนะวะ จะทำอะไรต่อดี ดูไม่มีอะไรทำเลยนะ ง่ายๆสั้นๆจบๆเรื่อง25เราควรจะเอาของไปเก็บก่อน ปึ๊บ เก็บอยู่3 เม็ดก็ใช้ได้ ก็เป็นว่าตอนนี้กี่นาทีแล้วนะ น่าจะมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ part นี้เป็น part ที่แบบอ้นเลื่อยเปื่อยอะ รอวันมี Ender Pearl แล้วกัน ผมว่าผมจะอยาก live stream สร้างบ้านดีป่าวะ หรือจะทำเป็น part ดี เอาไงดี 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 ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองไปคิดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ก็สำหรับ part นี้มันก็ดูแบบ ดูง่ายๆนะเรื่อยเปื่อยก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่มันไม่มีอะไรทำมากมาย รอไป The End อย่างเดียว สร้างบ้าน ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดชอบมากๆก็ subscribe ไปเลยครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนคุณดูด้วย และที่สำคัญสามารถคอมเมนต์ติชมอะไรกันได้ก็ดี นะครับ ผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ EP ที่ 11 ใช่ 11 ใช่ EP ที่แล้ว EP ที่ 10 ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้เย้